โอ้ยอะไรครับแม่ปูเป้
โอ้ของเซอร์ไพรส์เฌอแตม
กล่องเบลเลอร์เลย
ใช่
เฮ้ย โอ้
ของเซอร์ไพรส์เฌอแตม
หมายังตื่นเต้นอ่ะเอาหมา
นี่เฌอแตมรอหลายวันมากเลยนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปเปิดดูกันไป
ไปเปิดดูเลยเหรอ
เราว่าเราจะทำเกมล่าสมบัติให้เฌอแตมหาแล้วก็พอเจอจะได้แบบว้าวมาแล้วหรออะไรแบบเนี้ย
เฌอแตมอยากได้มาก
มาก
พ่อก็ไม่รู้นะว่าเป็นอะไร
รอแบบรอรถไปรษณีย์ของมาส่งของเราก็นึกว่าของตัวเองตลอดเวลา
เอามาเขาว่าอะไรครับแม่ปูเป้
โย หนีบจมูกหมาอยู่อะไม่ยอมออกอะออกกันลูก โยดูใส่หางอยู่เร็วดิ
โอ้ นอนปูดกระดิกโหกล่องเบลเลอร์เลยอะอะไรอะ
แอบเปิดก่อนไหม
แต่เฌอแตมรู้ว่าจะได้อันนี้
ใช่บริษัทเนี้ยโทรมาบอกว่าจะส่งมาให้ทีเนี้ยพอเราให้ดูเขาก็บอกเขาอยากได้
อ๋อ อะไรอะ
พอดีเลยมาเป็นกล่องเซอร์ไพรส์เลยอะ
โอ้โห
โอ้ย Original Squishmallow
ของเล่นเหรอ
น่ารักอะแค่กล่องก็น่ารักแล้วว้าวอุ้ยอุ้ยตั้งหลายตัวโย อุ้ยน่ารักตัวนี้ตัวอะไรอะปลากระเบนหรือปลาฉลามเลย
เฮ้ยตาย
ปลากระเบนลายจุดอุ้ยมีตัวเล็กๆด้วยอะ
โอ้
อุ้ยตั้งหลายตัวโยใส่ให้ลูกมาเปิดสิให้ดูพร้อมเฌอแตม
ยังไง แล้วก็เลยจะเล่นเซอร์ไพรส์
ใช่เราจะเขียนลายแทงไว้ทั่วบ้านให้เฌอแตมตามหาไปเรื่อยๆ
หากล่องนี้หรือว่าเอาตัวตุ๊กตาข้างใน
หากล่องนี้
กระจายไม่ต้องกระจาย
ไม้กระจายกล่องเนี้ยเราจะไปเก็บไว้จุดจุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะให้ลายแทงให้เฌอแตมเดินตามหาไปเรื่อยๆเฌอแตม
หากล่อง ทำอะไรลูก
อยากเห็นผมตัวเอง
เอา
เฌอแตม
ส่อง มีทักส่องกระจกเหรอ
มีคนส่งของมาให้
อ๋อเหรอ
ดูเร็วดูเร็ว
ของที่เฌอแตมอยากได้ไง มาแล้ว
ว้าวน่ารักจัง
เอาเลยนะ1 2 3
ว่างเปล่า
ชื่อแตมสูงเท่าไหร่แล้วนะ
แม่จะให้เฌอแตมตามหาของขวัญว่าอยู่ที่ไหน
ยังไง
อันแรกเขียนว่าอะไร
เฌอแตมสูงเท่าไหร่แล้วนะ
อ่ะอยู่ที่ไหนเป็นคำใบ้อุ้ยเฌอแตมอ่านออก
อยู่ตรงนี้
โอ้ย
อ่านอย่างคล่องอ่ะ
เฌอแตมสูงเท่าไหร่
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
เตี้ยขึ้นเฮ้ยสูงขึ้นอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โหสูงขึ้นเยอะเลยเหรอ
ดูอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง
อุ้ยสูงขึ้นสูงขึ้นอ่ะแล้วยังไงล่ะหาลายแทงต่อสิ
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
มันจะเป็นคำใบ้ออกมา
อยู่ไหนอะ อ้าวโอ๊ย
ลีลาปะเนี่ย
เออ
โอ๊ย
อ่านเร็วอ่าน
เปิดเครื่องดนตรี
เครื่องดนตรี
สุดโปรด
เครื่องดนตรีเครื่อง
มีด้วยเหรอ
เยี่ยม
ดนตรีสุดโปรดอะไรล่ะที่โปรดที่สุดอ่ะ
iPad
เครื่องดนตรีเครื่องดนตรี
iPad มันก็เปิดเพลงได้นะ
ไม่ใช่เครื่องดนตรีที่ฉันเล่นเพลงได้อ่ะ
ไม่ให้ชิ้นจะเป็นอีกอันหนึ่งได้ไหม
มีอยู่อย่างเดียวเครื่องดนตรีสแตมอะ
อ๋อไม่รู้แต่มันไม่ใช่สุดโปรดใช่ไหม
แม่หยุดหยุดอย่าเพิ่ง
เออ เอาเจอครูชิ้นต่อไป
โอ้โห
อ่านไม่ออก
เหม็น
เหม็น
สุดๆ
เหม็นสุดๆให้พ่อดูด้วยว่ารูปเป็นอะไร
เหม็นสุดๆอุนจิเหรอ
เป็นรูปอืออ่ะไปอยู่ไหน
ต้องอยู่ในห้องนี้แน่นอน
ฮะ ฮะ
อุนจิมันจะอยู่ในห้องของเล่นได้ยังไง
อุนจิมันไม่ได้อยู่ในห้องนี้ ผมจะไปดูในโถส้วม
นี่ไง
อ๋อมีอุน
ไม่มี
อ๋ออุนจิ
น้องเต่า
น้องเต่า
เพื่อนรักเฌอแตม
น้องเต่าเพื่อนรัก
เมื่อกี้เฌอแตมเดินผ่านน้องเต่าเฌอแตมเห็นอยู่ที่หัว
แลกกัน
เกือบจะหยิบไปแล้ว
แลกกันนะ
ว่าไงว่าอะไร
ไม่รู้อ่านให้หน่อย
อยากอ๋อลายมือเราอ่านยากหน่อยอยากสูงต้อง
สูง ต้องกระโดด
อยากสูงต้องกระโดดอยู่ไหน
กระโดด
กระโดดทิพย์ อะไร
กระโดดอะไรบ้าง
กระโดดอะไรเร็ว เร็วเฌอแตมถ้าทำไม่ได้ตามเวลานะของมันจะหายไป
กระโดด
กระโดดกระโดดอะไรแทมโบลีนตรงนี้เป็นแทมโบลีนโดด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 
นี่มันโดดแล้วอะไร
โยตามตาไม่ดีหรือเปล่าอ่ะ
โดดแล้ว
โอ๊ย
พ่อ อุ้มแม่
ใช่
พ่ออุ้มแม่
อ่านให้จบประโยคก่อน
ไม่ พ่ออุ้มแม่ได้ไง
พ่ออุ้มแม่
อ๋อ ก็แม่ตัว
อะไรคือพ่ออุ้มแม่
ตัวอะไร
ใหญ่
นิดเดียว
นิดเดียว
ทำไมอ่านยากจังเลย
ก็แม่ตัวนิดเดียว
พ่ออุ้มแม่อ่านนึกถึงอะไรพ่ออุ้มแม่
รูปภาพ
อยู่ไหนหรอ
รูปที่ แต่ไม่ค่อยชอบเพราะว่าพ่ออุ้มแม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
มันโลจิกล้อเล่นล้อเล่น
แต่ บอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้
อยู่นี้
เอ้ย
โอ๊ย
เดี๋ยวลูกขาด
โอ้นี่พ่ออุ้มแม่นี่
ที่ซ่อนส่วนตัวสุดโปรดของเฌอแตม
ที่ซ่อนส่วนตัวสุดโปรด
ทำไมต้องบอกคนเดียวว่ามันอยู่ตรงไหน อ่ะเราก็บอกเขาเยอะแล้วนะ มันต้องอยู่นี่ ว้าวนี่
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
โอ้กว่าจะเจอ
น่ารักเปล่า
แม่พ่ออย่าพูดว่ากาจะเจอสิ
ทำไมอ่ะ
มันยากเหรอ
ยาก
ทำไม
กว่าอ่านจะออกไม่ยาก
กว่าจะอ่านออก อ่านนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งเปิดตรงนี้ก็ได้
โอ้
Squishmallows น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วเรา
เปิดฝั่งนี้ค่ะเปิดฝั่งนี้
อ๋อ แป๊บนึงนะ ว้าว น่ารัก
น่ารักเปล่า
น่ารักค่ะ
ตัวอะไรตัวอะไรดูก่อน
ทำไมเฌอแตมถึงอยากได้อ่ะ
มันเป็นฉลามถูกไหม
แม่ว่ามันเป็นปลาดาวคือมีขีดตรงนี้ตอนแรกเราก็นึกว่าฉลาม
มันก็ต้องเป็นฉลาม
มันเป็นปลาดาวได้ไง
หางเขาเป็นอย่างนี้ไง
ปลาดาวเนี่ยนะ
ไม่ใช่ปลากระเบน
อ๋อปลากระเบน
จะบอกปลาจงกระเบนปลากระเบนปลากระเบนลายจุด
เฌอแตมรู้จักไหมปลา
น่ารักดี
รู้จักปลากระเบน
กระเบนน่ะ
รู้จักค่ะขออีกตัวหนึ่งนะ
ปะ แล้วมีอะไรอีกว้า
ไก่
จริงเหรอ
ไก่แล้ว
กระต่า ย
แต่ทำไมมันแคนการู
ฮะ
นี่ไง
เอ้าตกลงมันตัวอะไรเนี่ย
แคนการู
เก่งก็รู้เอ้าแต่หางมันเหมือนไดโนเสาร์นะ
เอ้านี่เขาเป็นสัตว์พันธุ์ผสมเหรอ
โยหมีโคอาล่าก็มีถุงหน้าท้องไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อ้าว
ใช่
มันจะเป็นโคอาล่าได้ยังไงถ้าเกิดหาของมันแบบ
อะไร
แต่เพราะว่ากระต่ายนะตัวเนี้ย
เราว่าผสม
ฉันคิดว่า แคนการูผสมกระต่ายผสมไดโนเสาร์
แล้วตุ๊กตานี้คืออะไร
แคนกระโดเสาร์
กระโดเสาเหรอ
แคนกระโดดเสา
ตุ๊กตานี้
แคนกระโดดเสา
แข่งกระโดดเสา
ว้าวตัวนี้ก็น่ารัก
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรนี่
อุ้ยตัวนี้มันหนอน
ไม่มันเป็นตัวที่เวลาอยู่ในป่าเวลามันมืดมันจะ
หิ่งห้อยเหรอ
มา
อ๋อ
มีแสงเห
เต้น
หิ่งห้อย
รอ
ใช่
ใช่เหรอแล้วหิ่งห้อยมีหนวดตรงนี้เหรอ
ใช่ นั่นผีเสื้อ
อ๋อมันผสมกันเหรอ
แล้ว นี่ทุกคนเขามีชื่อตัว
อ้าว
อ๋อเหรอ
นี้คือพิล่า
ก็ต้องเป็นเสื้อไง
พีล่า
เสื้อผีเสื้อ
พีล่าน่าจะเป็นหนอนปะ
ไม่มันเป็นผีเสื้อ
caterpillar
ก็พอเป็น caterpillar แล้วมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อ
ตัวนี้ ควินอ๋อเหรอ
ใช่ไง
ใช่ caterpillar แกเป็นสีเสื้อ
เออ เออ
อาซิซ่า
ควินโอ้ชอบ
เออ
ชื่ออะไรอาซิซ่า
อาซิซ่า และนี้คืออะไรนะ
ควินควิน
ควิน อุ้ยอันนี้สแตม
โอ้
อุ้ย
นี่น่ารัก
อันเนี้ยสิงโตอันเนี้ยแน่นอน
อันนี้สิงโตแต่ทำไมมันถึงเป็นแบบ rainbow
มันมีลายสายรุ้งด้วย
เขาเอาไว้ใส่อะไรอ่ะใส่เกียร์รถอ่ะ
อะไรนี่ เกี่ยวรถ
<laughs>
ใส่ขวดน้ำใส่หัวขวดน้ำมาสแตมอุ้ยเขาดึงออกมาได้
เออ จริงดิ
อ้าวอ๋อแม่ฉันเข้าใจแล้วมัน
อุ้ย
ฉันเข้าใจแล้ว
เฮ้ย
เจ้าช้างอ่ะ
จริงๆเขาคือช้าง
เมื่อกี้ ยังเห็นเป็นสิงโตอยู่เลย
พ่อดูเดี๋ยวยังทำเมจิกให้ดูนะ
เออมันแปลงได้กี่ตัวเนี่ยเฮ้ยแล้วพวกนี้ทำได้ป่ะ
ไม่ได้ก้นนั้นต้องก้นเป็นรู
ว้าล่ะ
กลายเป็นสิงโตอีกแล้วโอ้ my god
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เราสามารถทำ magic trick ได้
เฮ้ยกลายเป็นช้างอีกแล้วแปลกดี
เรามีอีกตัวหนึ่งนะ
อีกตัวหนึ่งตัวอะไร
มีอีกเหรอ
ตัวสุดท้ายเดี๋ยวนะ
ทำได้เหมือนกันเปล่าให้ทายเหรอ
ให้ถ่ายเข็มถ่ายมันเป็นสีแดง
สตรอเบอรี่
มะเขือเทศ
แล้วมันเป็นสัตว์เหรอคะ
มันเป็นมะเขือเทศ
เฮ้ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี
ก็ตรงนี้มันไม่มีเม็ดอะมันก็ต้องเป็นมะเดี๋ยวนะมันเป็นอะไรกันเดี๋ยวจะตามถ่าย
่ อาจจะฟังจะ
แอปเปิลพ่อว่าแอปเปิล
ออกมายังกึยเดี๋ยวเชมคิดว่าสตอไว้เชมคิดว่าแอปเปิลแล้วเนี่ย
ออกมาแล้ว
ตัวอะไรนี่
เฮ้ย อ้ายน่ารัก
อะไรอะ
สตรอเบอรี่กลายเป็นน้ำปั่นไง
กลายเป็นสมูทตี้ขึ้นมาอย่างนี้
น่ารักมา ก อันนี้สแตมกิดการ์ดชอบนี่สแตมไปเห็นมาจากไหนอะที่
ติ๊กต็อก
TikTok เหรอคือสแตมอยากได้มากแล้วพอรู้ว่าจะได้ก็รอรอรอตอนนี้ดีใจเปล่า
อืม
ดีใจ
เดี๋ยวเราไปจัดไว้บนเตียงเลยไหมคืนนี้เรานอนกอดกันแบบเยอะๆเลย
โอ้
โอเค
มากล่องเบลเลอร์เลยนะครับนี่
น่ารักมากเลยอะค่ะแล้วก็นิ่มๆด้วยนะมีหลายแบบมากเลยสำหรับตัวเล็กที่แบบกลับไปกลับมาได้นี่ก็เก๋มากอะ
อืม
อุ้ยเรายังดูชื่อไม่หมดเลยนี่คนนี้เขาชื่อว่า Scarlet and Cinnamon เขามีสองชื่อ
อืม
ดูตรงไหน
อ๋อแล้วตัวนี้มีกี่ชื่อตัวนี้ก็ต้องมีสองชื่อ
คนนี้ชื่อ Leonard and Cherish
คนไหนเรียวนาดคนไหนเชอริส
ลีโอนาร์ดลีโอนาร์ดก็น่าจะเป็นช้างแหละ
Leonard บาโย Leonard ต้องสิงโตสิลีโอ
<laughs> เออลีโอเป็นสิงโต
ลีโออันนี้เราดูแล้วใช่ไหมพิล่าตัวนี้เราดูแล้ว
ตัวนี้ชื่อ
เรียบร้อยถูกใจเชอแตมเลยน้องๆถ้าสนใจนะคะก็ไปดูได้ที่แผนกของเด็กเล่นนะเดี๋ยวแม่ให้ลิงก์รายละเอียดไปใต้วิดีโอนี้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปเล่น
นี่
Squishmallows กันก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ